เย้
เย้
ครับเบรกนี้นะครับสนับสนุนโดยดอกจัน123แกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่ครับผม
ใช่แล้วครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ teaser วงค็อกเทลเมื่อสักครู่ครับก็เป็น
ครับผม ใช่แล้ว
GMM Music Close Up ของเราประจำเดือนนี้ด้วยแล้วก็เราจะมีกิจกรรม Exclusive ครับนะฮะกับ
ครับ
ครับ
Cocktail Live Studio Session ครับ Cocktail จะมาโชว์สดๆที่ live@G ของเรานั่นเองใครอยากจะเดินทางมาดูกันสดๆที่สตูชั้น
ครับ
18 ตึก GMM Grammy Stu ของ live@G ของเรานะฮะร่วมสนุกกันได้ง่ายมากๆเลยนะครับส่ง SMS มาได้เลยด้วยการพิมพ์ C แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงของวงค็อกเทลที่คุณอยากจะให้พวกเขาเนี่ยเอามาโชว์แล้วคุณได้ดูกันสดๆนะส่งมาทาง
ครับ
SMS ของเราได้เลยครับ 4642888 นั่นเองครับ
ครับผม
ใช่ครับส่งมาพร้อมกับเหตุผลด้วยนะครับเพราะหนึ่งข้อความที่โดนใจค็อกเทลมากที่สุดเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษจากมือค็อกเทลในวันนั้นเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับเราจำกัดจำนวนคุณผู้ชมที่จะเข้ามาเข้าชมด้วยนะเพียง200ท่านเท่านั้นนะครับต้องรีบส่งรีบ create กันเข้ามาเลยทีเดียวนะ
ครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ Live Studio Session ของเราจะจัดขึ้นในวันพุธที่30ตุลาคมนี้ครับมีเวลาประมาณ2สัปดาห์กว่าๆ create แล้วส่งมาได้เต็มที่เลยเดียวสำหรับใครที่อยากจะมานะชมค็อกเทลโชว์สดๆที่นี่ครับ
ครับ เย้
ใช่แล้วครับกับ
นี่
GMM Music Close Up ตลอดทั้งเดือนนี้กับค็อกเทลนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วครับส่วนตอนนี้มาต่อที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆครับเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่กำลังเขาเรียกว่ามีของอยู่กับตัวเองอยากปล่อยของนะฮะ
ครับ
ครับ
อยากเป็นศิลปินนะฮะจะเดี่ยวหรือจะเป็นวงเนี่ยนะฮะมาตามความฝันกันดีกว่าครับกับโครงการดีๆโครงการนี้นะครับนี่เลยครับกับโครงการช้าง
นี่ฮะ
Music Contest Section 3
ซีซั่น3แล้วนะครับสำหรับช้าง Music Contest ครั้งนี้นะฮะ
Season โทษทีครับอ่าน section
สุด beat สุดขีดสุดใจครับ
ครับผม
ช้างเปิดเวทีให้คนรุ่นใหม่นะครับได้แสดงออกอย่างเต็มความฝันครับเต็มความสามารถพร้อมทั้งค้นหาดาวดวงใหม่ให้วงการดนตรีได้แจ้งเกิดครับแล้วก็ลุ้นรางวัลกว่า2ล้านบาทพร้อมสิทธิ์ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กระทบไหล่วงดนตรีแถวหน้าและเซ็นสัญญาเป็น brand ambassador ของช้างด้วยนะฮะ
โอ้โหตดยอดเลยทีเดียวครับก็งานนี้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆนะฮะโดยการส่งคลิปครับการแสดงนะฮะในเพลงในสไตล์ของตัวเองเนี่ยนะครับมา1เพลงครับส่งมาที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้เลยนะฮะ
ครับ
changmusiccontest.com นั่นเองครับก็เริ่มส่งได้แล้วจนถึง10นะฮะวันที่ 8วันที่8พฤศจิกายนนี้
ครับ
ครับ
ใช่ครับมีเวลา1 เดือนเนาะถึงวันที่8พฤศจิกายนนี้นะครับยังไง
ครับผม
ใช่แล้ว
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเข้าไปที่ facebook.com/changworld นะครับ
แน่นะฮะยังไงก็ช้างครับชีวิตของเราใช้ซะแจ่มเลยทีเดียวครับออกมาใช้กันนะฮะกับช้าง
ครับ
Music Contest ซีซั่น3แล้วนั่นเองครับโอ้เรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสของตัวคุณเองครับเข้าสู่วงการดนตรีดีๆแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดด้วยนะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งนะฮะสำหรับช้างชีวิตของเราใช้ซะขอบคุณ
ครับผม ใช่แล้ว ครับ
คร
ครับ
ขอบคุณครับนะเอาละครับนะต้องบอกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงค็อกเทลนะครับ
ับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปดู MV เพลงนี้เลยดีกว่านะครับเพลงล่าสุดนะครับของค็อกเทลครับโปรดเถิดรักครับผมแล้วก็ช่วงหน้านะครับเรากลับมาพบกับ
ครับ
AB Normal ครับ
ไม่สุดครับผม